ออฟฟิศ หนึ่งศูนย์หนึ่ง PRODx Podcast สนับสนุนโดย PRODx Creative Academy สถาบันเรียนศิลปะออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
สวัสดีครับ ผมเนสสิริชัยสิริชัยสุทธิกรนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Office หนึ่งศูนย์หนึ่ง ProdX Podcast นะครับ เรายังอยู่กับหนังสือคนสำเร็จเขามีนิสัยแบบไหนนะครับของ Mark Leckle และในหัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงเนี่ย จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและความสับสนที่วุ่นวายนะครับ ที่เราต้องเผชิญหน้ามันเอ่อในหนังสือเขาได้พูดเอาไว้ครับว่าหนทางสู่ความสำเร็จต้องก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลงและความสับสนที่วุ่นวาย การที่คนคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาได้เนี่ยต้องรู้จักนิ่งและสุขุมในช่วงเวลาที่รู้สึกว่าอึดอัด คุณต้องสร้างอุปนิสัยในการบังคับตัวเองให้ทำสิ่งที่คนอื่นทั่วไปไม่ได้อยากจะทำ และต้องลงมือทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำ แม้จะรู้สึกอึดอัดและไม่อยากทำแค่ไหนก็ตาม นั่นหมายถึงการรู้จักให้อภัย แทนที่จะเก็บความเครียดแค้นเอาไว้กับตัว เหมือนกับว่าถ้าเรารู้สึกอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันเป็น negative อะ negative คือเหตุการณ์ที่เราไม่อยากทำ หรือว่าเรามีอารมณ์โกรธอยู่ ให้เรานิ่งไว้ แล้วแบบคิดกับตัวเองว่าทำไมเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพราะอะไร และถ้าเราทำสวนทางไปอะเป็นยังไง สวนทางคือถ้าเราโกรธอยู่ ก็ให้เราแบบนิ่งแป๊บหนึ่งแล้วแบบพยายามใจเย็น หรือว่างานนี้ไม่อยากทำเลย ให้เราลองหาข้อดีของงานเนี้ย แล้วก็ลองลงมือทำมันดู และหนังสือได้กล่าวต่อนะครับว่ากล้าทำบางสิ่งบางอย่าง แทนที่จะมัวพูดว่าทำไม่ได้ กล้ารับผิดชอบกับพฤติกรรมของตัวเองอย่างเต็มที่ แทนที่จะมัวโทษแต่คนอื่น คนส่วนใหญ่มักคิดเสมอว่าถ้าเราต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงบางอย่างให้กับชีวิต สิ่งนั้นจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เหมือนกับเราไปโฟกัสการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ครับ คือคือเข้าใจเข้าใจว่า เออตอนนี้เราเป็นพนักงานออฟฟิศ และในอนาคตเราต้องมีบ้านมีรถที่แบบสวยหรูมาก นั่นคือบั้นปลายชีวิตของเรา แล้วก็เราจะใช้ชีวิตอยู่เฉยๆ อะไรประมาณนั้น ภาพฝันทุกคนก็ไม่น่าจะแตกต่างกันเท่าไหร่ครับ แต่เมื่อพอเรามัวมองหาแต่สิ่งใหญ่ๆอ่ะ เราเลยไม่ได้ทำอะไรสักที สุดท้ายก็ต้องจมปลักกับอุปนิสัยเดิมๆของตัวเอง คำตอบของเรื่องนี้ก็คือเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงเรื่องเล็กๆก่อน โดยที่เราไม่จำเป็นต้องพยายามอะไรมากมาย การเปลี่ยนแปลงเรื่องเล็กเหล่านั้นน่ะจะทำให้ในที่สุดแล้วกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเอง คือก่อนที่มันจะยิ่งใหญ่ได้อะก็ต้องเริ่มจากเล็กๆถูกไหมครับ พีระมิดไม่ได้สร้างเสร็จแบบทันทีอ่ะ พีระมิดไม่ได้มีคนมาแบบสั่งซื้อทางออนไลน์แล้วเขาเอามาตั้งป่ายพีระมิดเริ่มด้วยการก่ออิฐไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อย มันก็แบบเหมือนกรุงโรมไม่สร้างเสร็จภายในวันเดียวครับ ต้องหาวิธีว่าไอ้ความว่าประสบความสำเร็จของเราอ่ะมันต้องผ่านอะไร เช่น คุณอยากเปิดร้านกาแฟ คุณอยากประสบความสำเร็จในด้านการชงกาแฟ เพราะว่าคุณชอบกินกาแฟอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้คุณกำลังทำงานอยู่ที่เดิมอยู่ในออฟฟิศปกติ เราก็ลองมองหาแล้วว่า step แรกที่จะประสบความสำเร็จในด้านการเปิดร้านกาแฟคืออะไร หนึ่ง ต้องเก็บเงินไหม เก็บเงินเพื่อที่จะสำรองและไปเป็นต้นทุนตอนที่เราจะออกจากที่นี่ แล้วก็ไปลองทำหรือเปล่า แล้วพอเราได้ออกปุ๊บมีเงินก้อนหนึ่ง อย่างที่สองที่ตามมาคืออะไร หาทำเลหรือเปล่า หรือมีทำเลแล้ว ถ้ามีทำเลแล้วก็ข้ามไป step ต่อไปอะไรประมาณนี้ครับ คือมันต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆก่อน แล้วมันจะถึงการเปลี่ยนแปลงที่แบบใหญ่ขึ้นได้ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนะครับ ไม่ได้บอกว่าทุกคนคิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆไม่ได้ แต่ว่าเอาความคิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเอาไว้ข้อที่สอง แต่ข้อที่หนึ่งอ่ะให้เราคิดถึงมุมมองการเปลี่ยนแปลงเล็กๆรอบตัวเราก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆ develop ไปจนถึงขนาดใหญ่เอง ขอบคุณที่ติดตาม Office หนึ่งศูนย์หนึ่ง PRODx Podcast ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ